อยู่เฝ้าร้านเบื่อๆเนาะทุกคนวันนี้ก็จะออกไปสวนกัน คือวันนี้จะเปลี่ยนให้พ่อนะคะ เป็นคนเฝ้าร้านแทนส่วนเราก็ออกไปสวนกันเลย ไปทำอะไรน่ะหรอ เปล่าไม่ได้ไปทำอะไรหรอกก็แค่ไปดูไปเล่นเฉยๆเนาะทุกคน อันนี้คือสภาพแบบว่าถนนที่เอ่อจะไปสวนของเรานะ ดูสิตับไตไส้พุงอยู่ไม่ไหว เราก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเจ้าถิ่นนะคะ มารอรับทุกคน ตอนนี้เราก็ยังลงจากรถไม่ได้เนาะเพราะว่าดูสถานการณ์ก่อน แต่ว่าน้องแกว่งหางนะ สงสัยก็จะแบบมีความเป็นมิตรนิดนึง แต่แต่อะไรเราดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ พอเราลงจากรถได้เนาะสิ่งแรกที่เราจะไปดูนั่นก็คือหมักเซล ถ้าภาษากลางคงจะเป็นมะกอกน้ำเนาะแต่ต้นเนี้ยเจ้าถิ่นก็ดุเหมือนกันเราก็เลยแบบว่าเฮ้มีความเกรงใจนิดนึง ก็เอาลูกที่มันอยู่ใกล้ๆเราไปก่อนเนาะทุกคน อืมลูกใหญ่มาก แต่ว่าเราจะไปเอาอีกต้นหนึ่งเนาะต้นนั้นมันน่าจะปลอดภัยกว่านี้ เดี๋ยวเราก็จะมาลองจัดการชิมน้องก่อน เปรี้ยวสะใจมาก